มาซื้อปลานะคะ สวัสดีค่ะ มาตลาดนะคะ วันนี้นะ มาตลาดมาหาซื้อกับข้าวไปดำนาพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน ในช่องแจ๊สกกอกนะจ้า มาหาซื้อกับข้าวเนาะ นี่มีเห็ดด้วย
อย่าถาม
<laughs> เห็ดจานเท่าไหร่จ๊ะ
40
เห็ดจานเท่าไหร่
ไม่เสียเอาค่ะจะไม่เสียเอาสักอัน
บอกจานเท่าไหร่นะ
40 บาทจ้า
จานละ40 บาท จานละ40 บาทจ้า นี่ของถูกๆเป็นตะกิน อันนี้ก็มีปลา เดี๋ยวเรารอเอาปลานะคะ อันนี้เขาเรียกปลาอะไร มีของกินเยอะเลยตลาดเต่างอยนะคะนี่ ตลาดเต่างอย อันนี้ก็ปลา จานเท่าไหร่จ๊ะนี่ ปลาไข่
40 จ้ะตัวนี้50จ้ะปลาไข่ปลาทอดจ้ะ
ปลาไข่ปลาทอด
อันนี้ถ้าลูกค้าจะเอาคือบัคไข่จ้ะ
ของทะเลก็มี เดี๋ยวเราก่อนเราแม่ค้าขอดเกล็ดปลา ในจุ้งก็มี กุ้ง ไม่แพงนะคะ จ้ะ กุ้งก็มีเด้อ ตลาดเต่างอย ตลาดพญาเต่างอย กุ้งหอยปูปลามีหมด ครบทุกอย่าง อาหารป่าก็มีหน่อไม้ กล้วย เนื้อวัว เนื้อวัว จะซื้ออะไรอีก จะซื้ออะไรอีกนะ เห็ดแกะบ่ซื้อหมอกกระถินบ่กระถินก็มีนะคะ แต่บ้านเราก็มีนะ ไม่ต้องซื้อ <laughs> จ้า 10 บาทยายว่า ถุงละ10 บาทแล้วเนี่ย เม็ดกระถิน10 บาท พรุ่งนี้จะมีไหมเม็ดกระถิน10 บาท หาเอาแถวบ้านนะนี่เนื้อก็มีหมูก็มี มีเนื้อมีหมู เนื้อวัว
วันนี้ 50
รอแม่ค้าก่อน คึกคักนะคะ ตลาดเตางอย แม่ค้ากัน
คนละพันเรียนนี่3 กล่อง 50นี่มาหลายเลยมั้ง
<laughs>
ไม่หลายนี่
ผัก ไม่แพงนะคะ พอกินพออยู่พอกิน ได้แล้วป่ะจ๊ะ ตัดตอนไหนได้ป่ะ ปัก
เมื่อกี้มันบอกได้สั่ง
<laughs> ลืม ขอโทษจ้ะ ลืม นี่แม่ค้าขายปลานะคะ บริการขอดเกล็ด
จ้า
ควักไส้ให้ด้วย
หนูทานกันก่อน
ถ้าสั่งก็ตัดให้ด้วย
ตัวใดตัวมันอยู่ มีปลาย่างก็มี
เดี๋ยวเราไปเลาะกัน แล้วซื้อเห็ด นี่กับข้าวพรุ่งนี้ต้มปลานิล ให้คนงานดำนา กิน
90
3ตัวพอไหมนะ
70จ้ะ
3ตัวพอไหมวะ ไม่พอก็เอาแค่นี้
ตัดต้มนะคะต้ม
จ้ะ
หัวอยู่บอก
ตัดต้มผ่าจ้ะ ปลาตัวใหญ่โลละ80 บาท นี่ ตัวอ้วนๆ
ได้แต่น้อยมีอะโวคาโดมีอะโวคาโดยังบริสุทธิ์อยู่นะอะโวคาโด
มีมาหอยจูบนำ
ได้ใหญ่
ขมิบชอบไหมมาหอยจูบ หอยจูบหอยจูบ
หาครับ
เห็ดแดงกองละ40 บาท น่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่ เห็ดแดงเห็ดก่อ
ค่อยมัน7,050
อ่ะเมื่อละเบย เมื่อละบับ นี่เห็ดแดง กองละ40นะคะ นี่ได้เยอะ ตลาดเต่างอย มาเด้อจ้ามาเที่ยวตลาดเต่างอย ของกินเยอะแยะ ค่ะปลาเราก็เสร็จแล้วนะ ค่ะ เจ็ดก็ได้แล้วนะคะปลา เราไปกันต่อ ให้เดินตลาดคนเดียว รับคนเดินตลาด รับคนหิ้วหนึ่งคนหนึ่งอัตราโอ้เหนื่อย นี่ได้แล้ว ไปต่อ ซื้อพริกนะ พริกสวน พริกสวนพริกสวนนี่สวย เอาตัวนี้ป่ะ กล่องละ20 บาท <laughs> เราได้พริกแล้ว เอาพริกสวนนี่ป่ะ เอาพริกสวนเอากองนึงจ้ะ เอากองนี้
ป้าจะซื้อแข่งของเขาไปยังมันได้เหลือ
ถาดใหญ่ๆถาดละ20 บาทนะคะ พริก20 บาทโอ้ยหนัก จ้ะ ถือคนเดียวเนาะ ขอโทษขออภัย <laughs> ไปค่ะไปค่ะลุยลุยลุย นี่ไก่ไก่บ้าน ไก่บ้านก็มี ปลาเข็งใหญ่ <laughs> ปลาเข็งใหญ่จ้า แม่ค้าเต่างอยนะคะใจดีนะ มาเที่ยวตลาดเต่างอยกัน หนักเลยจะไปไว้ที่รถก่อนเด้อ หนักแล้วหนักแล้ว ค่ะจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แจ๊ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ